สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมอยู่แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวเจนจะพาไปวัดระฆังนะคะ ซึ่งเป็นวัดครูบาอาจารย์เจนที่เจนนับถืออยู่นะคะ เจนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ นี่ ตรงนี้มีป้ายรถเมล์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมารถโดยสารสามารถนั่งรถเมล์แล้วก็มาลงตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าฝั่งนู้นก็จะเป็นป้ายรถเมล์เช่นเดียวกัน ฝั่งนู้นนะคะ ทางด้านนู้น แล้วก็ข้ามสะพานลอยมาแล้วก็มาลงทางด้านนี้ได้ อืมเดี๋ยวเจนจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ทางด้านนู้นน่ะ ด้านหน้าของเพื่อนๆนะคะ เป็นวังหลัง นี่เป็นบริเวณนะคะ บริเวณที่สามารถลงตรงนี้แล้วก็เข้ามาวัดได้เลย ทางด้านซ้ายมือก็จะมีเซเว่นนะคะ สามารถแบบว่าเวลาหิวน้ำหรือเหนื่อยๆเงี้ย ก็เข้าไปในเซเว่นได้เลย อืมบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอืมนี่นี่ด้านบนตรงนู้นนะคะ ทางด้านหน้า ด้านบนก็จะเป็นองค์สมเด็จโตองค์ใหญ่นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในช่องอะค่ะ อืม องค์สมเด็จโต
ก็เบรกอ่ะ ยัง ไหนเดี๋ยวไปเปิดดูมาค่ะ
เดินไปพร้อมกันเลยนะคะ ถ่ายคลิปเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยรถเยอะ แถวนี้รถเยอะ แล้วก็แบบว่าค่อนข้างพลุกพล่านนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เอารถใหญ่มาแล้วกลัวว่า เอ๊ะ เดี๋ยวไม่มีที่จอดหรือเปล่า มีค่ะ ที่นี่มีที่จอดนะคะ แต่ว่าเสียเงิน แต่เขาก็จะมีคนดูแลให้อย่างปลอดภัยค่ะ หมดความกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย แต่ว่าข้างนอกก็จะมีที่จอดนะคะ สำหรับคนที่มาศิริราชหรือมาวังหลังเนี้ยสามารถมาจอดได้เลย แต่ค่อนข้างหายากนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครมาวังหลังหรือมาศิริราชอะหาที่จอดยากค่ะ เพราะว่าที่จอดเต็ม ต้องพยายามมาเช้าๆนะคะ ถ้ามาเช้าๆจะหาที่จอดง่ายหน่อย บางทีถ้าจอดข้างทางก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีช่วงเวลา แต่หาที่จอดที่มันปลอดภัยนะคะ แบบดูแบบไม่อันตรายแบบดูรถไม่เสยอะค่ะ น่าจะโอเคนะ <laughs> รถไม่เสย คนรักรถเราก็ห่วงเนาะ จอดที่แบบที่มันไม่ค่อยปลอดภัยอย่างเงี้ย นี่ เนี่ยนะคะ เขาจะมีอาคารที่จอดรถตรงนั้น เนี่ยจอดได้เยอะค่ะ เป็นตึก ตึกขาวๆอย่างนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะมาจอดที่นี่เราไปเดินวังหลังหรือหรือศิริราชก็ได้นะคะ แต่ว่า จะเดิน ต้องเดินย้อนไปนิดนึง นี่ด้านหน้า เดี๋ยวตัง จะปลอดภัยอยู่ค่ะ ที่จอดรถตรงนี้เลย เหมือนตอนนี้เขากำลัง ซ่อมแซมปรับปรุงหรือเปล่าบริเวณด้านหน้า นี่ อาคารปฏิบัติธรรมนะคะ อาคารปฏิบัติธรรมพรหมรังสี ทำไม เจนถึงพาเพื่อนๆมาวัดระฆัง แห่งนี้ใช่ไหม คือเจนอะอยากพาเพื่อนๆเนี่ย มาชมนะคะครูบาอาจารย์เจนที่เจนเคารพนับถือนะคะ เจนศรัทธา คือเจนศรัทธาองค์สมเด็จโตเนี่ยมานานมากในชีวิตเจนอะก็มีแต่สิ่งดีๆซึ่ง เจนก็อยากให้เพื่อนๆของเจนเนี่ย ที่รับชมอยู่หรือว่าคนที่เขามาดูอะมีชีวิตที่ดีเหมือนที่เจนมี ถึงแม้ว่าคนเราเกิดมาเป็นคนมันจะมีความทุกข์ร้อยแปดอะไรก็ ก็ตามค่ะ แต่ถ้าเราเชื่อสิ่งนี้แบบโดยปัญญายังไงเราก็จะผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ ไม่ว่าความทุกข์อะไรก็จะทำ ทำร้ายจิตใจเราไม่ได้ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนโรงเรียนโคสีสโมสรนี่ เจนเดินมาสักได้ระยะหนึ่งละ คือวันนี้ค่ะ เขาเป็นวันศุกร์ก็เลยคนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์อะ ค่อนข้างจะมีแบบว่าคนมาเที่ยวเยอะนะคะ เขาจะ มาถ่ายรูปบ้าง มาไหว้พระ แล้วก็ เดินไปข้างๆก็จะเป็นวังหลังค่ะ อืม สุขานะคะ สุขาอยู่ที่อาคารจอดรถก็มี เขาบอกว่าจุดไหว้พระ พระอุโบสถ พระวิหาร สมเด็จ วัตถุทำบุญสังฆทานอู้ ชอบจัง คนไม่เยอะ <laughs> คนเยอะแล้วแบบ โอ้โห มันก็มีความวุ่นวายนะคะ แต่ว่าคนเยอะก็ดีแล้วค่ะ เขาก็มาทำบุญกันเป็นสิ่งที่ดี สวยนะคะ นี่วัด นี่ นี่ นี่เจนจะพาเพื่อนๆชมนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน วันนี้เจนพามาเที่ยวที่ วัดระฆังนะคะ วัดระฆังขึ้นชื่อเรื่องชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ เอ่อองค์สมเด็จโตท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านเป็นพระที่แบบท่านมีความเมตตา ต่อเรามากๆค่ะ โอ้ย โอ้ my god โอ้ โอ้ย เป็นบุญตามาก เป็นบุญตาวาสนาของลูกค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาเพื่อนเข้าไปชมนะคะ พระ พระในอุโบสถนะคะ การที่เรามาวัดเนี่ยเพื่อนๆคะเราต้อง เอ่อไม่ส่งเสียงเอะอะโวยวายนะ แต่นี่คือไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เจนก็เลยอาจจะพูดเสียงดังเรียกว่าสเต็ปกลางอะค่ะ เพื่อที่แบบว่า เดี๋ยวกล้องจะไม่ได้ยินเสียงที่เจน นี่เขา โอ้โหเลย เป็นบุญตาวาสนาจริงหรอ โอ้โหลูกไม่ ลูกมาลูกก็ไม่เคยเข้าไปเลยอะเนี่ยเพื่อนมากับเพื่อนๆเนี่ยเขาได้เข้าไปแล้วค่ะ นี่ โอ้โห มาที่นี่เราต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ให้ให้เกียรติสถานที่ เนาะ ปกติเนี่ย จะมีทางนี้ใช่ไหมคะเจนจะใช้ขา เท้าขวานะคะเหยียบเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการ น้อมนำสิ่งดีๆเข้ามาใน จิตใจของเรานะคะ โอ้สวยมากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากค่ะสวยมาก โอ้โห โอ้โหไม่อยากจะเชื่อค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆว่าเห็นผ่านกล้องแล้วอะว่าสวยแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าของจริงอะสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะเจนอยากให้เพื่อนๆนะคะมาชมนะมาไหว้มาที่วัดระฆังแห่งนี้ ถ้ามีโอกาสนะคะ มาได้เลยค่ะ ชมพระประธานนะคะท่านท่านสวยมาก ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้นะคะอันนี้เจนเตรียมมา เจนเตรียมมานะคะแล้วก็ จะมี โอ้ มีธูปเทียน แล้วก็ มีแผ่น แผ่นทองเนี่ยเจนอาจจะไม่ได้แปะแต่ว่าเจนนำมาถวายนะคะ เพราะว่า เจนมีความตั้งใจแล้วว่านำมาถวาย นี่นะคะ ดูรูปดูผ่านกล้องนะคะ องค์พระประธานนะคะ ท่านมีความงดงามเพียงใดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกมาหรือว่า มาไม่ได้หรือว่าติดธุระอะไรหรือว่าไกล เพื่อนๆอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วแบบอยากมาก็เชิญมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ ไม่สะดวกที่จะมาก็ นี่ค่ะ ดูผ่านกล้องได้เลย เพราะว่า ตั้งจิตดีๆนะคะ ดูผ่านกล้องแล้วก็ตั้งจิตดีๆว่า น้อมนำนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ มาไว้ในจิตใจของเรานะคะ ขอ อำนาจบุญบารมีท่านนะคะ ขอความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับ จิตใจของเรา สิ่งไหนที่ไม่ดี ก็ขอให้ออกไปจากชีวิต สิ่งไหนที่เป็นความทุกข์ก็ขอให้คลายทุกข์ สิ่งไหนที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ตั้งจิตนะคะ น้อมนำนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ของเรานะ นี่ นี่ค่ะ ฉันเตรียมมา ดอกนะคะ ดอกไม้ ฉันชอบดอกนี้มากเลยค่ะ เพราะว่า มีกลิ่นหอม แล้วก็ เขาบอกว่าเวลาที่เราอ่ะ จะถวาย ถวายดอกไม้นะคะ เราต้องถวายดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใคร แต่ว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ เผื่อคนมีคนมาถ่ายรูป เราจะได้ไม่ไปเกะกะเขา นี่ คือเจนจะบอกว่า มีการ สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เขาบอกว่าการที่เราเนี่ย นำดอกไม้นะคะ นี่นำดอกไม้ที่สวยนะคะ มาถวายพระ เกิดไปชาติหน้าฉันใดนะคะ เราจะมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง และ กลิ่นหอมของดอกไม้สด และดอกไม้ที่สดจะทำให้เรา ไปที่ไหนก็จะเป็นที่รักของเทพเทวดา ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ เพราะว่าเทวดาท่านชอบกลิ่นหอม เพื่อนๆแปลกใจไหมคะว่าทำไมเวลาเราไปวัดเราต้อง นำดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมไปถวาย หรือดอกไม้ที่สดหรืออะไร เพราะว่า เทพเทวดาครูบาอาจารย์ท่านอยู่สวรรค์ท่านชอบ ท่านได้กลิ่นนี้ท่านจะเกิดพลังบุญพลังที่เป็น เขาเรียกว่า
เป็นกลิ่นอายของความสุข บุญบารมีที่เรานอบน้อม กลิ่นหอมจะสิ่งนี้ค่ะที่จะเป็นคุณงามความดีเวลาที่เราไม่สบายใจเงี้ยแล้วเราแล้วเราอะเพื่อนๆเราสังเกตเวลาเราไม่สบายใจแล้วเราได้กลิ่นหอมๆเรารู้สึกดีไหมคะเหมือนเวลาที่เราไป ไปห้าง เวลาที่เราไปห้างแล้วเราเข้าช็อปไหนแล้วเราได้กลิ่นหอมๆอะความรู้สึกแรกมันจะรู้สึกดีใช่ไหมเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่เรานำดอกไม้หอมดอกไม้สดมาถวายพระจะทำให้เรารู้สึกได้ถึงพลังที่ท่านได้รับจากเราและท่านก็จะส่งพรและความเมตตามาให้เรานะคะทำการสิ่งใดเราก็จะไปทางที่ถูกที่ควร ไปทางที่ถูกต้องด้วยอำนาจของบุญกุศลแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยก็คือนั่นแหละค่ะกลิ่นหอมเป็นเป็นพลังบวกเป็นสิ่งเป็นบุญกุศลที่จะนำพาเราไปสู่ที่ดีๆอ่ะเขาถึงบอกว่า เวลาอย่างเช่นเดียวกันค่ะอันนี้อันนี้จะบอกเป็นเคล็ดลับนะคะเวลาคนคนที่จะเสียชีวิตหรือคนที่ป่วยไงเขาก็ต้องแบบคนที่เสียชีวิตหรือคนคนที่ป่วยเขาก็จะต้องมีดอกไม้ธูปเทียนหรืออะไรเขาเป็นความเชื่อนะคะว่าจะนำสิ่งนี้ไปขึ้นบนสวงสวรรค์เพื่อไปไหว้พระอ่าพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือพระรัตนตรัยนะคะอันนี้เจนขออนุญาตพูดยาวนิดนึงนะเพราะว่าเจนอยากให้ความรู้จริงๆเจนมีความรู้แล้วเจนนำมาปฏิบัติชีวิตเจนดีเจนก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูเจนอยู่หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามแต่เข้ามารับชมเนี่ยอยากให้เขามีชีวิตที่ดีเหมือนที่เจนมียิ่งดีกว่าเจนดีใจด้วยค่ะดีมีชีวิตที่ดีกว่าเจนดีใจด้วยอ่าเพราะเจนถือว่าอย่างน้อยเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้แบบวันนี้เขาแบบมีความสุขพรุ่งนี้เขาอาจเขาอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้คือมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเขาแล้วก็ได้แต่สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วเกิดก็จะเกิดพลังกายพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะเจนก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมารับชมเหมือนที่เจนรับชมนะได้พลังบวกได้สิ่งดีๆได้ความเมตตาจากองค์พระประธานในโบสถ์นะคะขออนุญาตพูดเบานะคะเพราะว่าอาจจะส่งเสียงดังมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวเจนขออนุญาตไหว้ก่อนนะเจนอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆมาถึงวัดนี้นะคะอยากให้เข้ามาในโบสถ์ก่อนมาไหว้พระประธานก่อนนะคะเอาฤกษ์เอาชัยค่ะเอาฤกษ์เอาชัยกับการดำเนินชีวิตกับการที่เราจะไปเยี่ยมชมวัดสถานที่จุดอื่นๆนะคะนี่โหสวยมากอะเป็นเป็นพระมหากรุณายิ่งเลยแหละ ท่านเมตตามากที่ให้เราได้ชมของสวยๆแบบนี้ค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆสิ่งไหนไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจ ขอให้ออกไปจากชีวิต สิ่งไหนที่เป็นทุกข์ก็ขอให้คลายทุกข์สิ่งไหนที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้มีชีวิตที่ดี ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อำนวยอวยชัยให้ตัวเองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อำนวยอวยชัยให้ตัวเองเลยนะคะ ตั้งจิตที่ดีค่ะ นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ ตั้งจิต น้อมนำบุญนะคะ ส่งถึงพระประธานในโบสถ์นะคะ แล้วก็อวยพรให้ตัวเองค่ะ โอ้โหประติมากรรมสวยมาก นี่ทางด้านแท่นข้างหน้านะคะ เราไม่สามารถขึ้นได้นะคะ เพราะว่า เป็นแท่นสำหรับ พระสงฆ์นะคะ ในการ นั่งแท่นนี้เท่านั้นค่ะ เราเราไม่ควรไปยุ่งนะคะ ไม่ควรไปจับไม่ควรไปอะไรเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าการไปแบบล่วงล่วงเกินพระสงฆ์เนี่ยไม่ดีค่ะ สวยมากเลยอะ เจนว่านะต้องเป็นประติมแบบสถาปัตยกรรมฝาผนังที่แบบ นานมากแล้วอะค่ะ สวยมาก เนี่ยคนมาที่นี่ก็จะมานั่งสมาธิ มารับพลังบุญพลังบวกพลังกายพลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ ใครที่ท้อแท้สิ้นหวังนะคะ หมดกำลังกาย หมดกำลังใจให้มาขอพรนะคะ อย่างน้อยถ้าเรามีกำลังกายกำลังใจมีพลังกายพลังใจนะคะ สร้างได้ด้วยตัวเราเองค่ะ เราไปทำอะไรที่ไหนเราก็จะฮึดสู้กับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ มาเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้องส่งเสียงเบาๆนะคะ เพราะว่าคนเขามานั่งสมาธิกัน นี่ สำหรับเจนนะคะ ขออนุญาตนะคะ เออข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 ออภัยนะคะ ที่ให้ถามเพราะว่าเจนจะ เอ่อบอกว่าเวลาที่เจนนะคะเข้าวัดเจนจะก้าวเท้าขวานะคะ เวลาที่เจนออกเจนก็จะก้าวเท้าซ้ายนะคะ แม่เคยสอนไว้ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปชมโบสถ์นะคะ ทางด้านหน้าของเจนี่ โอ้โห เป็นบุญตาวาสนาค่ะ เปิดไหมหนอ โอ้ย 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 สะอาดสะอ้านมากเพื่อนๆจ้า โอ้โห คือเจนเหมือนมา มาแบบมาโบสถ์สมัยก่อนนะ เหมือนเราเป็นคนสมัยก่อนนะ ตอนเนี้ยเจนรู้สึกได้เลย สวยมาก พื้นเขาทำสวยมากค่ะ น่าจะเป็นการทำพื้นใหม่นะ แต่ว่าสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยข้างๆเนี่ยหน้าต่างอะ โอ้ยหน้าต่าง โอ้ยเจนคิดว่าตัวเองอยู่สมัยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ดูหน้าต่างนี้หน้าต่างสวยมาก โอ้ยไม่เคยเจอ น่าจะเป็นแบบถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ถ้าถ้าวัดไหนมีโบสถ์ก็แปลว่า คือ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้แน่เลยนะเจนว่าเนี่ย โอ้ สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอห้ามสูง เจนจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ที่นี่นะคะ เอ่อ รัดกุมแน่นหนาค่ะ กล้องวงจร ทุกอย่าง ติดทุกที่ทุกจุดมีตำรวจมีทุกอย่างค่ะ คือที่เจนมาถ่ายที่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่า มาแบบว่าล่อตาล่อใจโจรนะคะ เพื่อให้โจรเนี่ย มาทำสิ่งไม่ดี แต่ว่า เจนมาถ่ายสิ่ง ที่เจนนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเจนอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาสักการะมาไหว้มาเที่ยวมาทำบุญกันค่ะ เพราะว่า เรามาทำบุญเรามา ที่วัดเนี่ยเวลาเราไม่สบายใจ ออกไปเราก็จะได้มีสิ่งดีๆ แต่ถามว่าถ้าเรา สบายกายสบายใจเรามาได้ค่ะ วัดไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีความทุกข์หรือมีความไม่สบายกายไม่สบายใจมาอย่างเดียว เรามีความสุขเราก็มาเที่ยววัดได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีความทุกข์เลยถึงจะมาได้ นะ แต่แค่ ใครที่รู้สึกว่าต้องการ ที่สงบ เราอยู่ข้างนอกเราเสียงดังละให้มาที่นี่ค่ะ นะ คือเจนถ่ายเพื่อนๆเพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาเที่ยวกันมาชมสถานที่สวยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านชอบค่ะน้อมน้อมบุญแบบว่าให้ท่านให้ท่านได้ถึงพร้อมแด่บุญกุศลของเรา นะคะเราทำการสิ่งใดเราก็จะ ราบรื่นประสบความสำเร็จนะ สิ่งนี้มันแบบคือสิ่งเนี้ยจริงอยู่นะมันมองไม่เห็นมันเป็นนามธรรมถามว่าบุญเป็นนามธรรมแต่รูปธรรมคืออะไรรูปธรรมคือ เราทำอะไรแล้วเราสำเร็จเราไม่มีอุปสรรคเราไม่มีศัตรูถึงจะมีแต่มันก็มีน้อยแล้วเราก็ชนะศัตรูได้เนี่ยเนี่ยคือรูปธรรมที่เห็นได้ชัด อันนี้เป็นความเชื่อของเจนนะคะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรค์นะคะ คนที่เขาชอบ คนที่เขาศรัทธาก็มี แต่เจนเชื่อว่าคนที่ดูเจนเนี่ยศรัทธาด้วยปัญญา หรือจะทำอะไรก็ทำด้วยปัญญาไม่ได้ทำเพราะว่าความงมงาย เจนเชื่อแบบนั้น พอเจนไม่ได้สอนให้ เฮ้ย เจนอย่าพูดว่าสอนเลยค่ะ เพราะว่าเจนก็ไม่ไม่ได้แบบว่ามาสอนใคร หรือว่าแบบเป็นผู้รู้อะไรขนาดนั้น แต่เจนแค่มีสิ่งดีๆและเจนอยากแนะนำเพื่อนๆ แค่นั้น อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี นี่ห้ามส่งทางภาพโอ้สวยมากจ้ะวะโอ้สวยมากจริงๆโอ้ขออนุญาตนะเจ้าค่ะนี่นะคะเพื่อนๆที่นี่แน่นหนาค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเผื่อเพื่อนๆที่รับชมทางบ้านเราบอกว่าเฮ้ยที่เรามาถ่ายเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าที่ล่อตาล่อใจของแบบว่าคนที่เขาคิดไม่ดีหรือว่าคนที่แบบจะแบบที่เหมือนออกในข่าวนะคะว่าจะแบบมีมาขโมยพระมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าที่นี่รัดกุมแน่นหนาค่ะแค่ออกไปเนี่ยคือดังแบบดังยังยังถนนหน้าซอยอะค่ะอย่างนี้ดีกว่าแต่สวยมากสวยมากโหเจนเนี่ยแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าอยากมาอยากมาชมเนี่ยมาเลยค่ะดีมากเลยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะถ้าคนเยอะอาจจะแน่นหน่อยเพราะว่าคนเยอะเนาะท่านก็เขาก็มาเที่ยวกันเนาะแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเพื่อนๆคะดูดิดูประตูสมัยก่อนนะโอ้ยเจนเจนรู้สึกเหมือนหลุดหลุดมาในโลกของแบบอ๋อเจ้าอะค่ะหลุดมาในโลกของแบบเขาเรียกว่าที่มีละครเรื่องหนึ่งอะค่ะช่องเจ็ดที่เรียกว่าอะไรนะกระจกข้ามมิติอะค่ะที่แพนเค้กเล่นนะโอ้โหสวยมากเจ้าค่ะสวยมากสวยมากเนี่ยเหมือนเหมือนเจนหลุดมาในโลกของแบบยุคสมัยก่อนจริงๆอะอะไรจะสวยขนาดเนี้ยนี่ถอดถุงเท้าเลยนะคะถอดถุงขออภัยนะคะเพื่อนนี่คือเจนถอดถอดรองเท้าเดินแล้วค่ะใส่ใส่ถุงเท้าอย่างเดียวนี่โอ้สวยมากเดี๋ยวเจนจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปชมด้านในกันพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปชมด้านในกันนะ